และวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่หน้างานบ้านเดี่ยวนะครับที่ได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านนะครับงานหลังคาหน้าบ้านที่คุณเห็นอยู่นี่นะครับใช้งบเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเพราะนั้นนะครับถ้าใครที่เป็นเจ้าของบ้านใหม่อยู่และอยากต่อเติมหลังคาครับตามมาดูในคลิปกัน Let's go มาครับเดี๋ยวพามาดูกันว่างานหลังคาหน้าบ้านหลังนี้จะเป็นไงกันบ้างนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับด้วยสภาพหน้างานตอนนี้ที่คุณเห็นนะก็คือมันยังเสร็จไม่ดีเต็มร้อยนะครับอันนี้คือขอยอมรับเลยแต่ว่าทีนี้ครับคือผมอาจจะไม่มีคลิปลงวันปีใหม่นะครับเพราะปีใหม่มันจะหยุดยาวนะครับผมก็เลยมาขอถ่ายคลิปหลังนี้ไว้ก่อนเพราะหลังนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับหลายๆคลิปนะครับที่ผมเคยพูดไปหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นงานหลังคาหน้าบ้านของหมู่บ้านทาวน์โฮมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งหลายๆคนนะก็อาจจะเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวอะไรประมาณนี้และก็อยากรู้ราคาที่เราต่อเติมใช่ไหมครับมาเริ่มกันดีกว่าว่างานหลังคาหลังนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับหลังคาเนี่ยจะไม่มีไม่ได้เลยก็คือเรื่องของเสาที่ตั้งค้ำโครงหลังคาเห็นไหมครับหลังนี้ครับจะมีเสาตั้งค้ำโครงหลังคาเนี่ยประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดเห็นไหมอันนี้คือไม่ใช่แค่เฉพาะหลังคาหน้าบ้านนะครอบคลุมไปถึงด้านข้างบ้านนั้นด้วยนะครับมันก็เลยจะแบบว่ามีพื้นที่ที่เยอะหน่อยถ้าสมมติว่าคุณต่อเติมแค่ตรงที่จอดรถใช่ไหมงานหรือว่างบประมาณมันก็จะน้อยลงกว่านี้นะครับนะครับเดี๋ยวพามาดูเรื่องของเสาที่ตั้งกันดีกว่านะครับก็จะมีเรื่องของเสาเดี่ยวนะครับที่ตั้งรับโครงฝั่งตัวบ้านนะครับแล้วก็เป็นเสาแผงที่ตกแต่งหน้าบ้านเพื่อเกิดความสวยงามนะครับตรงนี้ครับก็จะเลือกรับหรือไม่เลือกรับก็ได้ถ้าเลือกรับเป็นเสาเดี่ยวทั้งหมดก็จะประหยัดงบไปหน่อยนึงแต่ถ้าอยากได้แบบสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่เป็นเสาแผงคู่หน้าแบบนี้ก็จบมากๆอะไรประมาณนี้นะครับครับเสาค้ำโครงหลังคาเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นเรื่องของโครงหลังคานะครับโครงหลังคาเนี่ยนะครับรูปแบบที่คุณเห็นเนี่ยเราจะเรียกว่าสไตล์โมเดิร์นก็จะเป็นเหล็กเทิร์นกันสองชั้นแบบนี้เห็นไหมเหล็กสี่อยู่ข้างล่างเหล็กหกอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ด้านในนะครับมาดูกันดีกว่านะครับข้างในก็จะเป็นโครงหลังคาสเปคปกติเลยไม่ว่าคุณจะใช้ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับโครงด้านในจะเหมือนกันหมดเลยเพื่อให้เกิดความแข็งแรงที่สุดอยู่แล้วนะครับเหล็กจันทันนะครับก็จะเป็นตัวสามคูณนิ้วครึ่งนะครับจันทันเนี่ยสำคัญมากๆนะจันทันเนี่ยจะทำให้เรื่องของการตกท้องช้างอ่ะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ระยะจันทันก็ต้องหาให้ดีแต่เราใช้อยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบเซนไม่เกินเมตรครับอันนี้คือกำลังดีเลยแล้วก็เหล็กแปลนครับจะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วสำคัญอย่างนึงก็คือจะเป็นเหล็กที่ใช้สำหรับในการยึดยิงแผ่นนะครับตรงนี้เราใส่เป็นเหล็กนิ้วสองเส้นครับแต่เราไม่ได้ยึดยิงแผ่นสองเส้นนะที่ใส่สองเส้นเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามเฉยๆจริงๆใส่เส้นเดียวก็ได้นะแต่เส้นเดียวมันดูโล่งๆไปก็เลยใส่เป็นเหล็กนิ้วสองเส้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท้องข้างบนนี่ที่เห็นเลยเห็นไหมเป็นท้องเรียบสีขาวนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแผ่นเมทัลชีท พี ยู นะถ้าคุณทำงานหลังคาหน้าบ้านหลังคาโชว์โครงเนี่ยขั้นต่ำเลยที่อยากแนะนำนะก็เป็นเมทัลชีท พี ยู เนี่ยดีที่สุดนะครับสามารถเลือกได้นะไม่ว่าจะเป็นแผ่นหลังคาด้านบนจะเป็นสีเทาสีนู่นสีนี่อะไรมีให้เลือกเยอะมากท้องก็เหมือนกันครับจะเป็นท้องสีขาวท้องสีเงินท้องสีดำครับท้องลายสามมิติท้องลายไม้อะไรเงี้ยมีหลายๆอย่างมากครับขอให้คุณบอกเท่านั้นนะครับสามารถทำได้หมดเลยครับนี่ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักๆสำคัญนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของรางน้ำเห็นไหมครับ รางน้ำเนี่ยจะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับท้องขนาดประมาณแปดนิ้วหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยคือจะสบายมากๆนะครับแต่คุณเห็นไหมครับที่ขาดไปก็คือเรื่องของท่อ พี วี ซี เห็นไหมอันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับก็เลยยังไม่ได้ใส่ท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี เนี่ยจะต่อจากกรวยลงมาครับซึ่งท่อ พี วี ซี เนี่ยจะใช้ขนาด สาม นิ้วนะคือใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นนะเรื่องของการรวบรวมมวลน้ำและระบายลงอ่ะก็คือดีมากๆนะครับอย่างหน้างานนี้ครับใส่ประมาณ สาม จุดนะครับก็จะมีเสาแผงคู่นั้น หนึ่ง จุดใช่ไหมครับคู่นี้ หนึ่ง จุดใช่ไหมครับแล้วก็เสาเดี่ยวตรงนั้นอีก หนึ่ง จุดนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ลงกี่จุดหรือว่าอะไรประมาณนี้ถ้าคุณต่อเติมแค่หลังคาหน้าบ้านตรงที่จอดรถใช่ไหมก็ใส่แค่ สอง จุดซ้ายขวาก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ครับก็ขาดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้าส่องสว่างนะครับจริงๆอาจจะมีเรื่องระบบไฟฟ้าส่องสว่างติดติดติดไปอะไรประมาณนี้นะครับไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ยก็จะมีทั้งสองแบบนะก็จะเป็นกล่องกลมหรือว่ากล่องเหลี่ยมแล้วก็แสงของไฟเนี่ยก็จะเป็น warm white กับ daylight นะครับก็เนี่ยคือเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะพามาดูเลยก็คือเรื่องของแผ่น flashing นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือรู้แล้วก็ดีเหมือนกันนะครับงานหลังคาหน้าบ้านเนี่ยถ้าคุณจะต่อเติมอ่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยที่ต้องมีก็คือแผ่น flashing นะครับแผ่น flashing ก็คือแผ่นตัวนี้เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับแผ่น flashing ก็คือตัวนี้แหละนะครับตัวนี้ครับจะเข้ามาทำหน้าที่บริเวณที่เป็นรอยต่อระหว่างหลังคากับตัวบ้านใช่ไหมครับสมมติว่าเนี่ยคุณมีเหล็กเส้นหนึ่งใช่ไหมคุณเอาไปติดกับผนังปูนอ่ะ เห็นไหม ผมว่าคุณมีเหล็กเส้นหนึ่งใช่ไหมแล้วคุณเอาไปติดกับผนังปูนอ่ะครับผนังปูนอ่ะมันเป็นผนังที่แบบไม่ได้เรียบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นมันจะมีรอยขรุขระอะไรอย่างงี้บ้างเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เหล็กอ่ะไปทาบกับผนังอ่ะมันจะเกิดรอยช่องว่างหรือช่องแสงแน่นอนนะครับมันทำให้เกิดน้ำรั่วตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นอ่ะแผ่น flashing ตัวนี้แหละนะครับจะเข้ามาทำหน้าที่ในการปิดรอยตรงนั้นนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่สอดเข้าไปภายในร่องของผนังตัวบ้านที่เรากรีดไว้นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดน้ำรั่วนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นท่อนตรงลงมาครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชายนะครับที่จะปล่อยลงบนหลังคาเพราะฉะนั้นนะถ้าใครต่อเติมหลังคานะครับแนะนำเลยครับต้องใส่ตัวนี้ด้วยเพราะไม่งั้นนะปัญหารั่วซึมแบบมีแน่นะครับตามขอบตัวบ้านผมให้ดูเห็นไหม นี่เลย เนี่ยครับเวลาเหล็กครับมันเชื่อมตามขอบตัวบ้านเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นช่องแสงไม่รู้คุณจะเห็นไหมนะถ้ามาส่องด้านใต้ เห็นไหมครับมันจะเป็นช่องแสงอย่างเงี้ยครับมันไม่มีทางที่มันจะแนบชิดติดกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆนะครับอันนี้คือที่คุณเห็นนะเพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่เพราะตัวแผ่นอยู่นู่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครต่อเติมครับอย่าลืมครับใส่ flashing ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาปิดคลิปกัน let's go โอเคครับสำหรับหน้างานวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวและอยากต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านนะครับผมบอกเลยว่าทั้งหมดนี้นะครับงบเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นคุณจะได้หลังคารูปแบบนี้ไปเต็มๆเลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องนะครับงานหลังคาหน้าบ้านหลังคารอบบ้านหลังคาข้างบ้านนะครับทุกอย่างนะครับที่เป็นงานต่อเติมทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างๆนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเราทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับหลายหลังเลยนะครับที่แบบมาดูตัวอย่างในคลิปเรานะครับแล้วอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับเขาก็แคปคลิปนั้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ให้เราทำตามนั้นเลยครับมีหลายๆหลังมากอย่างเช่นซีรีเพสอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นหมู่บ้านที่เราทำบ่อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ ดี เอ็ม ที ครับ let's go.